ชีวิตนี้ทำไมเพิ่งรู้แค่ใส่สิ่งนี้ลงไปกำจัดหญ้าตายเรียบยันรากทุกต้นทุกชนิด สูตรกำจัดหญ้าทุกชนิดตายเรียบปลอดสารพิษ โอ้โห ผลงานค่ะ ครึ่งชีวิตเพิ่งรู้สิ่งนี้แรงสุดกำจัดหญ้าตายเรียบยันราก ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วค่ะอย่าปล่อยให้หญ้ารกเต็มบ้านเต็มสวนจ้ะโอ้ยตัดหญ้าไม่ไหวแล้วค่ะแม่ก้อยขายหญ้าโตเร็วจริงๆ มาทำสูตรนี้ได้จ้ะสูตรนี้กำจัดหญ้าได้ทุกชนิดหญ้าตายเรียบเกลี้ยงยันรากต้นไม้ยังอยู่จ้า
มีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมหญ้ารกเต็มบ้านเต็มสวนค่ะ วันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตร ยากำจัดหญ้ายาฆ่าหญ้าแบบปลอดภัย สูตรนี้หญ้าหายไปนานจนลืม ไปดูวิธีทำด้วยกันเลยจ้า
หญ้ารกเต็มบ้านเต็มสวนค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆ สลับกับอากาศร้อนค่ะหญ้านี่โตเร็วมากๆ วันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรน้ำยากำจัดหญ้าให้ตายเรียบยันราก เป็นพริกผงเลยค่ะ หรือบางท่านจะเรียกว่าเป็นพริกป่นนะคะ มีฤทธิ์ที่แสบร้อนกำจัดหญ้าได้หลายชนิดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าใบแคบใบกว้างหญ้าคาหญ้าดอกขาวหญ้าขนนกหญ้าตีนกานะคะ ได้หมดเลยจ้ะอันดับต่อไปเป็นผงซักฟอกค่ะ จะไปปิดปากใบหญ้าปากใบพืชได้ดีมากๆ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆนะคะหญ้าเจริญเติบโตได้เร็วมากๆ ใช้สูตรกำจัดหญ้าทุกชนิดด้วยสูตรนี้เลยค่ะ เป็นผงซักฟอกเนาะอันนี้ อันดับต่อไปนะคะ เป็นเกลือจ้า กำจัดหญ้าได้ดีมากๆ แถมสูตรนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแต่กำจัดหญ้าให้ไปเกลี้ยงไม่เหลือนะคะกำจัดมดแมลงยุงจิ้งจกตุ๊กแกปวกแมลงวีแมลงวันนอนที่ดื้อๆนะคะ ต้องใส่เกลือเลยจ้ะเกลือนะคะ อยู่ที่ประมาณสองหรือสามช้อนโต๊ะสำหรับเพื่อนท่านไหนนะคะโหหญ้าค่ะแม่หญ้ารกเต็มสวนเลยสวนหนูใหญ่มาก ให้ใช้ปริมาณเกลือนะคะ ครึ่งกิโลเลยนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เป็นน้ำส้มสายชูจ้า น้ำสะอาดค่ะสองหรือสามลิตรนะคะ อย่าปล่อยให้หญ้ารกเต็มบ้านเต็มสวนค่ะหญ้ารกมากไปก็ไม่ดีนะคะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็จะเยอะค่ะ ยุงมดแมลงก็เยอะค่ะแม่ทำสูตรนี้เลยจ้า วัสดุอุปกรณ์นะคะเป็นนี่เลยค่ะเพื่อนจ๋าเป็นพริกผงหรือพริกป่นนะคะเพื่อนใส่พริกเลยค่ะ นี่ไม่เหลือจ้ะ สองช้อนนะคะ สูตรนี้เห็นผลมากๆให้เพื่อนๆไปฉีดพ่นที่หญ้าตอน แดดร้อนๆ ตอนเที่ยงๆตอนบ่ายๆนะคะ คือแดดร้อนๆแดดจัดๆอ่ะ ปากใบพืชเขาเปิดอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใช้สูตรนี้ค่ะไปฉีดพ่นเลย ไม่ใช่แต่กำจัดหญ้านะคะ มดแมลงมดดำมดแดงมดคันไฟปวกเพี้ยต่างๆค่ะ สูตรนี้เลยจ้ะยุงจิ้งจกตุ๊กแกค่ะแม่ สูตรนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะเกลือนะคะเลยจ้ะ สองช้อนนะคะ หนึ่ง สองหญ้าขึ้นอยู่หน้าบ้านหญ้าขึ้นอยู่ตามขอบถนน หรือตามขอบปูนขอบอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้สูตรนี้ไปฉีดพ่นเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะหญ้าที่กำจัดแบบยากมากๆหญ้าคาหญ้าแห้วหมูหญ้าที่มีรากลึกๆนะคะ ให้เพื่อนๆเพิ่มสัดส่วนของเกลือลงไปซักฟอกจ้ะ ผงซักฟอกสองช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย สิ่งนี้เลยค่ะ เราใส่ลงไปเลยค่ะส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งแก้วเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยน้ำส้มสายชูจ้ะ กำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชได้ดีมากๆฝนตกบ่อยอู้หญ้านี่เจริญเติบโตได้ดีมากๆค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยจ้ะ สูตรกำจัดหญ้าแบบง่ายๆค่ะกำจัดหญ้าตายเรียบเกลี้ยงยันรากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้ทำเสร็จแล้วใช้ได้เลยวิธีใช้เลยค่ะเพื่อนจ๋าขึ้นบริเวณหน้าบ้านค่ะแม่ค่ะอู้ยรกหน้าบ้านไปหมดเลยค่ะแม่ สูตรนี้เลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้า เทคนิคนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะไปฉีดพ่นตอนแดดร้อนๆแดดจะจัดเลยค่ะเห็นผลมากๆ เสร็จแล้วจ้าสูตรกำจัดหญ้าแบบปลอดภัย เมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปหาสิ่งนี้มาเลยค่ะ นั่นก็คือนะคะเป็นแก้วพลาสติกนะคะ เป็นแก้วกาแฟเก่าๆแล้วเจาะรูแบบนี้นะคะ แล้วครอบไปในหัวสเปรย์ที่ฉีดพ่นค่ะ เวลาเราไปฉีดสูตรกำจัดหญ้าเนาะจะได้โดนแต่หญ้านะคะ ไม่โดนต้นไม้พืชผักแสนรักของเรา นี่เลยหลายท่านไม่รู้ เสร็จแล้วค่ะทุกคนมาดูวิธีใช้เลยทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีจ้านี่ตรงนี้เป็นซอยหน้าบ้านนะคะอู้หญ้านี่เต็มรั้วไปหมดเลยค่ะทุกคน ใช้สูตรนี้เลยจ้าฉีดพ่นเลย หญ้าใบกว้างใบแคบหญ้าปากควาย หญ้าแห้วหมูใช้วิธีนี้เลยจ้ะ สำคัญอย่าลืมนะคะทุกคนควรฉีดพ่นตอนแดดร้อนๆแดดจะจัดตรงนี้บริเวณหน้าบ้านค่ะนี่เพิ่งตัดหญ้าไปค่ะฝนตกนี่หญ้าโตเร็วมากๆค่ะไม่มีที่ฉีดพ่นค่ะแม่ใช้ฝักบัวลาดรถได้เช่นกันจ้าหญ้าอยู่ข้างบ้านอยู่หลังบ้านใช้สูตรนี้เลยสูตรนี้นะคะกำจัดเถาวัลย์ที่ขึ้นอยู่ตามรั้วบ้านได้ด้วยนะ โอ้โหทุกคนดูมดค่ะมดดำมดแดงมดคันไฟมดเยอะมากๆค่ะแม่ฝนตกมดก็เยอะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยจ้ะกำจัดมดดำมดแดงมดคันไฟปวกยุงจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้นะคะทุกคน มดหนอนแมลงที่ดื้อๆจ้ะสูตรนี้เลยค่ะ โอ้ยานี่เพียบเลยค่ะเขียวๆเงี้ยจัดการด้วยสูตรนี้เลยค่ะทุกคน แดดร้อนๆแดดจะจัดค่ะปากใบพืชเปิดดีค่ะเราก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยจ้ะ โอ้หน้าปากซอยหญ้าเพียบเลยนี่ฉีดพ่นสูตรนี้นะคะสูตรนี้นะคะเน้นกำจัดหญ้านะจ๊ะอยากกำจัดหญ้าแบบตรงเป้าหมายนะคะนี่หาภาชนะนะคะเป็นถ้วยเป็นแก้วนะคะมาครอบหัวที่ฉีดพ่นแบบแม่ก้อยนะน้ำยากำจัดหญ้าสูตรนี้ปลอดสารพิษกำจัดหญ้าง่ายๆเราทำได้เอง เอาแก้วครอบแบบนี้ใช้ดีจริงๆค่ะทุกคนโอ้โหผลงานค่ะห้าวันค่ะเพื่อนๆหญ้านี่เหลืองแห้งแบบนี้เลยตัดหญ้าไม่ไหวละค่ะแม่ค่ะ ฝนตกดีมากทำสูตรนี้เลยค่ะสูตรกำจัดหญ้าให้ตายเรียบแห้งยันราก เพื่อนๆมีโอกาสทำใช้กันเลยนะคะ
ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะ